ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ประเทศในกลุ่มอาเซียนนั้นจะมีการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ซึ่งก็ทำให้ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องถ่ายเอกสารรายใหญ่ภายใต้แบรนด์ชาร์ปนั้นก็ประกาศที่จะรุกตลาดอาเซียนและประเทศไทยมากขึ้น เพื่อรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ นายทัศยะมิยากิกรรมการผู้จัดการบริษัทชาร์ปไทยกล่าวว่าชาร์ปให้ความสำคัญกับตลาดในประเทศไทยและเอเชียที่มีความน่าสนใจสูง เนื่องจากมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการลงทุนในแต่ละประเทศ โดยเฉพาะตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอันดับต้นๆ เนื่องจากประเทศในกลุ่มนี้มีจำนวนประชากรรวมกันทั้ง สิบ ประเทศ สูงถึง หกร้อย ล้านคนนอกจากนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศในกลุ่มนี้จะมีการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ทำให้มีความแข็งแกร่งและการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในระดับสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ดังนั้นชาร์ปจึงเน้นให้ความสำคัญกับตลาดในภูมิภาคนี้เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งการปรับโครงสร้างองค์กรและกลุ่มธุรกิจใหม่ ในกลุ่ม Document Solution เพื่อขยายขึ้นเป็นกลุ่ม Business Solution เพื่อความเหมาะสมกับการดำเนินงานด้านการตลาดและรองรับกับการเติบโตเพื่อให้เอ่อเพิ่มขึ้นดังกล่าวนะคะ ด้านนายสมควรลิ้มรสสุคนผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปของกลุ่ม Business Solution บริษัทชาร์ปไทยกล่าวว่าในครึ่งปีหลังบริษัทเน้นในด้านของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของเครื่องถ่ายเอกสารที่มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละร้อยละห้าถึงร้อยละแปด มีมูลค่าตลาดรวมในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท ทั้งนี้คาดว่าตลาดน่าจะขยายตัวได้ดีกว่าครึ่งปีแรก เนื่องจากได้รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ